หนูกดดันมากนะ แต่ว่าหนูคิดไปคิดมา
ดูมา
ถ้าสินค้ามันขายตัวมานะเราอย่าไปกดดันกับมันเลย หนูลดธรรมชาติแบบโคตรธรรมชาติเลยอะคือลดแบบว่าไม่เร่งตัวเองจนเกินไปไม่ออกกำลังกายจนเป็นบ้าไม่อะไรอย่างนี้เลย คือกินปกติเพราะว่าตอนนั้นลูกต้องให้นมใช่ปะหนูก็กินทุกมื้อเช้า แค่นั้นเลยแล้วหนูก็จะคุมหิวแล้วก็อยู่ทนแล้วก็กินข้าวน้อยลงแค่นั้นเลย
อ่ะตอนนี้น้ำหนักหนูลดขนาดเนี้ย
อืม
แล้วเวลาหนูเหนื่อยไหมเวลาหนูไปร้องเพลงตอนเนี้ย
ไม่นะพี่ตั๊ก
ตอนนี้ขึ้นเวทีอะ
เพราะว่า ใช่ใช่เพราะตอนนี้คือหนูอะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยร้องเพลงมาคืนหนึ่ง2-3 ชั่วโมงมันก็เลยไม่ค่อยที่จะเหนื่อยแล้วตอนนี้ถ้าหนูไม่กินข้าวเลยก็ไม่ได้จริงๆหนูก็ไม่ได้อยากกินข้าวนะเพราะอยากผอมอย่างรวดเร็วแต่มันไม่กินไม่ได้เพราะว่าเราต้องใช่มันต้องมีแรงมันต้องออก
อ๋อ อ่า มันไม่มีแรงดิ อ่า
กำลังกายออกเสียงเวลาหน้าเวทีหนูก็เลยต้องกินข้าวเอาพูดอย่างนี้ทุกคนคือกินน้อยลงดีกว่าแต่ว่า
อ่า อ่า
อืม
โปรตีนนะกินทุกวันทุกเช้าทุก 10 โมงถ้าใครเป็นเด็กในค่ายนะพ่อแม่ปู่ย่าตายายไปเยี่ยมหนูจะเห็นหมดว่าหนูกินสีชมพูทุก10
อือหือ
โมงเช้า
อ่า
และไม่กินตัวอื่นเลย
อืมล่าสุดพี่ไลฟ์กับจ๊ะ
อืม
ล่าสุดนะไม่รู้หนูได้ดูหรือเปล่าพี่ไลฟ์กับจ๊ะพี่จะเอาเวลาจ๊ะมาไลฟ์ที่บริษัทอะพี่จะให้สินค้าทีละลังทุกวันนี้จ๊ะมันไปกินอะจนคนเข้าใจว่ามันเป็นเจ้าของแบรนด์โกโก้แล้ว
อืม อืม
ใช่
และของหนูก็จะหมดแล้ว
เพราะมันถือแต่แก้วมันถือแต่แก้วโกโก้แก้วโปรตีน
อุ้ยแต่พี่จ้าก็หุ่นดีขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะ
ใช่คือจ้าหุ่นดีคือพี่กับจ๊ะนี่คือเอวเท่าๆกันเลย
อืม ใช่
คนเข้าใจว่าจ๊ะคือเจ้าของแบรนด์โกโก้แอลดีจริงๆแล้วจ๊ะคือนักร้องท่านหนึ่งที่มารีวิวแต่เจนนี่อ่ะ
อุ้ย ขอโทษนะแต่ปกติคนที่กินแอลกอฮอล์จะอวบจะอ้วนง่ายๆนะ
ใช่แต่จ๊ะไม่อ้วน
โอ้
เพราะจ๊ะบอกว่าเวลาจ๊ะกินเหล้ากินเบียร์แล้วจ๊ะหิวกลับจ๊ะกินโปรตีนกับโกโก้พี่
อืม เลิศ
และจ๊ะก็บอกว่าตอนนี้กินอยู่ตัวเดียวเหมือนกัน
โอ้ชอบจัง
จริงๆ
พี่จ๊ะก็จริงใจมากนะแก
จริงๆจ๊ะแม่งคนพูดตรงๆอยู่แล้ว
ใช่แกไม่โกหกอยู่แล้วเรื่องแบบนี้
จริงๆพูดจริงทำจริง
พูดจริงพูดจัง
อืม
จ๊ะแบบพี่เป๊กนี่เขาจะรับงานเขาสกรีนสินค้าก่อน
อืม
มีอย.ไหมปลอดภัยไหมใครเป็นเจ้าของกินดีไหมเขารีวิวใช่เขารีวิวมา5
อืม พี่เป๊กชัดเจนอยู่แล้ว
ปีแล้วค่ะอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะวันนี้ถ้ามาเจนนี่มาแล้วทุกคนเขาอยากฟังลูกคออยู่แล้ว
สุดยอด ว้าว
ทุกคนต้องอยากฟังลูกคอน้องเจนนี่เขาบอกว่าเจน
อืม
ที่หลังต้องช่วย
นี่เนี่ยต่อให้ร้องเสียงสด
เออ
หรือร้องไมค์เนี่ยเสียงเป็นคนที่เสียงเพราะมาก
เฮ้ยพี่ตั๊ก
แล้วก็ฟูสุดเหมือนกันวันนี้
พอเดินลงเลยก่อน
เดินลงทะเลไปก่อน
เราก็ เอาอันนี้คือเรื่องจริง
ร้องฟูสุดเหมือนกันวันนี้ เขาบอกว่าเจนนี่เนี่ยต่อให้เสียงสดหรือร้องไมค์อ่ะเสียงเพราะ
มามา อ่า
พี่ขอเพลงที่เจนนี่อยากจะร้องให้กับ FC พี่ในไลฟ์ฟัง FC น้องเจนนี่ฟังวันนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
เดี๋ยวไปคิดก่อนนะหนูจะร้องเพลงอะไรทุกคน
คิดก่อนให้คิดก่อนมายืนก็ได้
ตอนนี้ 4,000 แชร์ครับ
4,000 แชร์นะใครอยากฟังน้องเจนนี่มอบเพลง แทนใจให้กับ FC ทั่วประเทศฟัง
จ้ะ
นะคะกดแชร์1 ครั้ง
ดูไลน์นี้ไม่ต้องเสียค่าบัตรนะ
ดูไลฟ์นี้ไม่ต้องเสียค่าตั๋วไปดูคอนเสิร์ตค่ะ
ได้ค่ะจ่ายแค่ค่า
นะ
เจนี่บอกไม่น่า
ลิขสิทธิ์ก็พอ
จ่ายค่าลิขสิทธิ์ค่ะใช่กดแชร์แค่1
มาเลย
ครั้งนะคะเดี๋ยวน้องเจนนี่จะร้องเพลงให้ฟัง
อืม
สักท่อนหนึ่งละกันวันนี้
ว้า
สักท่อนหนึ่งเลย
สักท่อนหนึ่ง
ว
สักท่อนหนึ่งอ่
ขอเสียงสด
ดีไม่วักหนึ่ง
า หนูรอฟังค่ะหนูอยากฟังโอ้โห
เอาเมียหลังกับเจนุชเป็นแดนเซอร์มา
เอาเพลงช้าหรือเพลงเร็วคะ
เพลงช้า
เพลงช้า
เพลงช้าก็ได้
ช้าก่อนเพลงช้าก่อนเพลงช้าก่อน
เพลงช้าก่อนเพลงช้าก่อน
เองช้างไงโบ ชุดได้เลยโบ
เอาเพลงพี่ชอบไหม
แดนเซอร์ข้างหลังมาแล้วค่ะ
พี่ชอบเพลงเจนนี่ร้องเพลงนี้มากพี่ฟังทุกวันเลย
มืดเลยหนู
แดนเซอร์ข้างหลังมาแล้วค่ะ เต้นดองดองให้เขาดูก่อนเขาเดี๋ยวเขาวิว่าลมอยู่ เต้นดองดองก่อน เมียหลัง
ว่าไงคะ
เจนนี่เต้นเบาไปสอนเจนนี่เต้นค่ะ
คือเจนนี่เต้นเบา แม่แต่หนูอยากจะบอกนางไม่เบานะจ๊ะท่าสวอตนางอะ
ยังไง
นี่นะเจนนี่อะ
อ่ะ
คอนเสิร์ตพี่จำได้
1,200 แชร์
ใส่หนูจะบอกว่าพี่ให้หนูสอนน้องต้องสอนหนูวันนั้นขึ้นเป็นไวรัลมากพี่ชอบมากกระโปรงสีขาว
ท่าไหน เจนนี่พี่ขอดูได้ไหมพี่ยังไม่เห็นเลย
พี่
จริงเหรอ
แล้วหนูชอบมากใส่รองเท้าบูทสีขาว
เออ
แล้วก็โฆษกเขาก็หันหลังใช่ไหม
เออ
ก็กระอิบกระเอียบ
หัวยืนอยู่ไง
ยังไง
ไม่อยากพอยิวไปข้างหลังเท่านั้นแหละหันหลังปุ๊บงัด
อ่ะ เจนนี่พี่ขอดูหน่อยได้ไหม
อย่างนี้เลย
พี่การถก
ทำได้เหรอแม่มันต้องย่อใช่ปะ
อ่ะเดี๋ยวเจนนี่จะทำด้วยอ่ะเจนนี่
พร้อมนะเอาวอเอเอนะ
หนึ่ง เฮ้ย ได้ว่ะ
เอวดีกว่าเมียหลังอีกแม่
เฮ้ยโอ้
อ่ะโชว์
โหอย่าแพ้โมสู้ก่อนแก้ตัว
เอา คุณหา
พี่นัทจะยืนอยู่ทำไมล่ะ
พี่ก็ทำได้
อ้าว
เดี๋ยวแป๊บนึง
แม่ขยับมาก่อนขยับมายังไม่เห็น
เอาโทรศัพท์มาก่อน
เดี๋ยวนะ ไม่ได้ทำอะไรนะเนี่ยคุณสามีเขาเลยมาเดี๋ยวนะเอาโทรศัพท์อัดคลิปก่อน
เดี๋ยวแค่นึกว่ามาห้าม
ฮะ
นึกว่ามาห้าม
ไม่ขอโทรศัพท์อัดคลิปก่อน
อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวเราสี่คนมาเต้นให้ FC ดูเพลงหนึ่งก่อน
ได้ค่ะ
เพลงอะไรเจนนี่ต้องยืนหน้าเจนนี่เต้นเก่ง ยืนหน้า ยืนหน้าเจนนี่เต้นเก่ง